นี่เจ้า เทคโนโลยีเหลือเกิน
ที่อยู่วะ
พี่นี่โต๊ะห้องไหนนะ
ข้างบนห้องห้องใหญ่อะ
ห้องทฤษฎี อ๋อทฤษฎีรวม
ทฤษฎีใหญ่ ไม่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะได้ไปเรื่อยๆครบทุกห้อง
ก็ ดำเนินการโดยลูกเสืออากาศ แผนกช่างกล
เอาเร็วรีบยึดเอาไปพี่เขาทา ตรงนี้ใหม่เพิ่ม
เปิดอีกเครื่องนึงได้ปะเครื่อง
เอาแค่ตก
ก็เครื่อง
เอาที่สั่ง
ทำนี่เกินอยู่
สามารถช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือ ผู้อื่นได้ได้ไหม
เมื่อเช้าคุยกับอาจารย์มนตรี เขาจะให้เราเป็นศูนย์เขาจะตั้งศูนย์วิไลเราเป็นศูนย์ของกรมพัฒน์ ทดสอบฝีมือแรงงาน เออเขาก็เลยมาคุยกับเราว่าของเรามีความพร้อม อะไรบ้าง เราก็บอกเรามีความพร้อมสามสาขา แต่ปีนี้ทำได้สองสาขาคืองานเขียนแบบด้วยคอมกับงานตัด งานกลึงเนี่ยได้ปีหน้า
ถ่ายลงมานี่ ไม่ได้ เฮ้ยบ้าน
อาจารย์ต้องถ่ายทางนู้นหนูไม่ทำเป็นที่
แล้วอาจารย์ผมว่าแม่งเอาเก้าอี้เบี้ยว เออผมก็ว่า
เออ แล้วขาบางตัวแม่งไม่รอดเลยนะเว้ย ดกเด็กดกเด็กไม่เห็นเลยอ่ะ
ไอ้นี่มันใส่ไม่ได้
นี่ที่เห็นนะครับก็เป็น ส่วนหนึ่งใน การนำไปใช้ในห้องเรียนนะครับซึ่ง เป็นห้องทฤษฎีรวมครับก็ทำโต๊ะ ใช้กันเองครับ บนแผนกช่างกลโรงงานนะครับ ก็ฝีมือนักเรียนนักศึกษาของแผนกเราครับ ควบคุมโดยอาจารย์ในแผนกครับ